You are listening to The Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Article ครับ ในวันนี้ครับผมนำบทเรียนหนึ่งจากอิคิไกครับ หลักปรัชญาแห่งความสุข ที่ผมเชื่อว่าเราสามารถใช้ปรัชญานี้ได้ตลอดชีวิตเลย ในทุกวันนี้เองมีสิ่งต่างๆ distract เราอยู่ตลอดเวลาเราถูกดึงดูดความสนใจอยู่ตลอดเวลา แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่คนปัจจุบันเองก็กำลังมองหา มันคือการดื่มด่ำกับปัจจุบันครับ ใครหลาย ๆ คนตอนนี้กำลังพยายามที่จะซาบซึ้งกับสิ่งที่มี พยายามที่จะพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติเพื่อที่จะดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้น สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่กำลังมองหา ผมเห็นได้ชัดเลยนะว่าในปัจจุบันนี้เทรนด์ของใครหลาย ๆ คนพยายามที่จะพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น ซึ่งเหมาะกับบทเรียนในวันนี้ครับ The meaning of Ikigai concept and ten rules for developing them สิบ บทเรียนจากอิคิไกปรัชญาแห่งความสุขที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ในวันนี้ครับทีมงานของผมได้แปลบทความนี้มาจาก medium เกี่ยวกับเรื่องของอิคิไก และผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ฟังที่ติดตาม The Library อยู่ก็น่าจะเคยได้ยินทั้งปรัชญาของอิคิไกหรือแม้แต่วาบิซาบิ ผมเชื่อว่าใครหลายคนรู้จักดีครับ เพราะว่าผมเองก็ได้ทำ podcast หลักๆ ของปรัชญานี้ไปเยอะเหมือนกัน เราอาจได้ยินคำว่าอิคิไกครั้งหรือสองครั้งจากโซเชียลมีเดียหนังสือหรือ podcast ของผม หากเรามาดูคำนิยามของความหมายของอิคิไกกันอีกครั้งหนึ่ง อิคิไกครับเป็นปรัชญาของประเทศญี่ปุ่นที่มีมานานหลายศตวรรษ และครอบคลุมวิถีชีวิตของผู้คนครับ หลายคนเชื่อกันว่าอิคิไกมีขึ้นในยุคเฮอังอยู่ในช่วงคศ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า สิ่งที่คนเหล่านั้นเชื่อครับ เขาเชื่อว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้ชาวญี่ปุ่นมีความสุขกับการใช้ชีวิตและมีอายุที่ยืนยาว อิคิไกครับเป็นคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นคำว่าอิคิหมายถึงการมีชีวิตอยู่ ส่วนคำว่าไกครับหมายถึงคุณค่า รวมๆแล้วก็คือคุณค่าหรือความหมายของการมีชีวิตอยู่ เราจะเห็นได้เลยว่าคนที่เขามีอิคิไกในการดำเนินชีวิตครับ มีหลายคนมากๆที่เราเองก็น่าจะรู้จัก คนหนึ่งที่โด่งดังมากและเป็นคนญี่ปุ่นเองก็คือคุณลุงจิโร่ที่ทำซูชิที่ดีที่สุดในโลก เขามีอิคิไกในการทำมากๆ สิ่งที่เขาทำมันมากกว่าคำว่าคาดหวังผลตอบแทน เขาอยากทำเพราะว่าเขารักในสิ่งที่ทำจริงๆ เขามีอิคิไกในการทำสิ่งนั้นจริงๆ ทุกๆครั้งครับ คนที่เขามีอิคิไกเขาจะทำงานด้วยความรู้สึกมีความสุข เขาจะมุ่งมั่น เขาจะทุ่มเท เขาจะอุทิศตนให้กับกิจกรรมและสิ่งใดๆก็ตามที่เขารักและพึงพอใจ หากเราสามารถนำอิคิไกมาใช้กับชีวิตตัวเองได้ ผมเห็นหลายคนครับ พยายามที่จะนำบทเรียนจากอิคิไกไม่ว่าจะเป็น passion หรืออะไรก็ตามแต่มาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เขาจะทำให้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์การทำงานที่เหมาะสม หลายคนสามารถสร้างความสัมพันธ์ทางสังคมที่เข้มแข็ง เขามีความสมดุลระหว่างการทำงาน เขามีชีวิตประจำวันที่น่าพึงพอใจ อาจจะคล้ายๆกับการมี passion บวกกับการรู้จักดื่มด่ำกับช่วงเวลาปัจจุบัน นี่แหละครับคือการนำอิคิไกมาใช้กับช่วงเวลาในปัจจุบัน ซึ่งในวันนี้ครับก่อนที่ผมเองจะพูดคุยถึง สิบ บทเรียนจากอิคิไก ผมขอเล่าถึง สี่ เสาหลักครับ สี่ เสาหลักพื้นฐานของอิคิไก แผนภาพของอิคิไกทั้ง สี่ เสาหลักจะแทนด้วยวงกลม สี่ วงที่ทับซ้อนกัน เรามาดูกันว่าอะไรครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกถึง สี่ เสาหลักของอิคิไก เสาหลักที่หนึ่งครับคือ what you love หรือสิ่งที่คุณรัก หากเราพูดเป็นภาษาที่เราเข้าใจกันดีก็อาจจะเป็น passion เป็นความหลงใหลของเรา ชิวาเนกิครับเคยได้กล่าวไว้ว่า if you can find happiness within yourself you can't find happiness anywhere ถ้าคุณไม่สามารถค้นหาความสุขในตัวคุณเองได้ คุณจะไม่สามารถหาความสุขจากที่ไหนได้เลย ผู้เขียนครับลองได้บอกว่าลองใช้เวลากับตัวเองเพื่อทบทวนว่าสิ่งใดคืออิคิไกของคุณ ถ้าวันนี้คุณพบสิ่งที่คุณชอบ มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น เป็นสิ่งที่คุณเต็มใจจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ บางอย่างที่ทำให้คุณตื่นเต้นเมื่อคุณพูดถึงเรื่องนี้ และเป็นสิ่งที่คุณยินดีที่จะทำในทันที อาจจะยังไม่ต้องให้ผลตอบแทนคุณก็ได้ แต่คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ทำครับ หากใช้ตัวอย่างจากผมครับ สิ่งที่ผมรักคือการได้เรียนรู้ การได้เล่าเรื่อง การได้ใช้ชีวิตให้เป็นแรงบันดาลใจกับใครสักคน ผมบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่ผมค้นพบกับตัวเอง ผมรักที่จะทำโดยไม่มีข้อแม้ สิ่งนี้ไม่มีใครบังคับให้ทำครับ แถมผมเคยถูกมองว่าเป็นคนเพ้อฝันเกินไปด้วยในบางครั้ง แต่ผมก็ยังยืนยันว่าผมรักที่จะทำในสิ่งนี้จริงๆ ทีนี้เรามาดูเสาหลักที่สองครับ What you are good at สิ่งที่คุณเก่ง อันนี้จะเป็นคำว่า mission ครับ เป็นภารกิจที่คุณจะได้ทำ อีกอย่างที่ต้องคำนึงถึงคือคุณเป็นใครหรืออยากเก่งอะไร รวมถึงทุกสิ่งที่เป็นธรรมชาติสำหรับตัวคุณ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างครับที่คุณกำลังพร้อมและต้องการเรียนรู้ในทันที คุณอาจจะมีบางสิ่งที่คุณกำลังทำอย่างหนักเพื่อให้บรรลุ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างของทักษะที่คุณสามารถได้มาด้วยความพยายามของตัวเอง คุณสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ให้ผลกำไรต่อชีวิตคุณได้ คุณผู้ฟังก็อาจจะมองดูว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดี และมันตอบโจทย์กับโลกนี้ในบางเรื่อง คุณอาจจะไม่ต้องชอบก็ได้ แต่เมื่อคุณทำคุณจะทำได้ดี อันนี้คุณผู้ฟังก็ลองหาดูนะครับ เสาหลักที่สามครับ What you can be paid or rewarded for สิ่งที่คุณสามารถได้รับค่าตอบแทนหรือรางวัล คุณอาจจะเชี่ยวชาญครับ คำนี้เราจะใช้คำว่า profession อาชีพที่มีทักษะเฉพาะด้าน ในเสานี้ครับ คุณต้องรู้ว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้าง financial tower หรือหอคอยทางการเงิน คุณต้องการเงินเพื่อความอยู่รอด เพื่อรองรับความต้องการในชีวิตประจำวัน และเพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในอนาคต ดังนั้นครับ อิคิไกของคุณจะต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นสามารถจ่ายหรือให้รางวัลแก่คุณได้ในเสาหลักนี้ การรักในสิ่งที่คุณทำ การมี passion หรือการเป็น professor ในบางครั้งอาจไม่เพียงพอ การรับเงินหรือรางวัลที่สมควรได้รับก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เรามาดูเสาหลักที่ สี่ ครับ What the world needs สิ่งที่โลกต้องการ ในเสานี้ครับเราจะใช้คำว่า vocation ความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพอย่างแรงกล้า ผู้เขียนครับเขาบอกไว้ว่าเราจะมีความสุขมากเมื่อรู้ว่าสิ่งที่เราทำสามารถช่วยผู้คนจำนวนมาก และทำให้ผู้คนและโลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองกำลังมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ วิธีนี้ครับจะช่วยคุณใกล้ชิดกับอิคิไกมากขึ้น หากคุณรู้ว่าสี่เสาหลักที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ มีอะไรบ้างที่คุณคล้ายคลึงกับสี่เสาหลัก เพราะคุณรู้อยู่แล้วครับว่างานที่ทำอยู่ในขณะนี้ มีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนมากมายและโลกใบนี้ สิ่งที่โลกต้องการคือโอกาสที่คุณสามารถมองเห็นได้ตลอดเวลา ทุกๆความสำเร็จครับล้วนเกิดจากการมองเห็นปัญหาและโอกาสที่ในที่สุดแล้ว ทัศนคติเหล่านั้นก่อให้เกิดวิสัยทัศน์ แล้วทีนี้ครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เสาหลักของอิคิไกแล้ว เราจะมาดูกันว่า สิบ บทเรียนที่อิคิไกจะให้กับเรามีอะไรบ้าง เรามาฟังไปพร้อมๆกันครับ บทเรียนที่ หนึ่ง Stay active กระตือรือร้นอยู่เสมอ ผู้เขียนครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อคุณหยุดทำสิ่งที่คุณรัก คุณจะสูญเสียเป้าหมายในชีวิตไปอย่างง่ายดาย นั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่คุณต้องทำสิ่งที่มีคุณค่า ก้าวหน้า คุณจะต้องช่วยเหลือคนรอบข้างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในบางครั้ง แม้ว่ากิจกรรมทางอาชีพของคุณจะสิ้นสุดลงหลังจากการเกษียณอายุก็ตาม ผมมีข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับสังคมญี่ปุ่นก็คือ เขาไม่มีคำว่าเกษียณในแง่ของการออกจากงาน หมายความว่าเราจะต้องไม่หยุดทำในสิ่งที่เราต้องทำไปตลอดชีวิต การเกษียณไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดทำงานครับ จะเป็นอย่างไรครับ หากผมบอกว่า หากคุณไม่มีงานทำคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไร้ค่า จากการสังเกตในกลุ่มที่เกษียณตัวเองแล้วครับ ทุกๆคนอยากที่จะมีส่วนร่วมกับการทำงานบางอย่างเสมอ เพราะนั่นเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับคนอื่น และเป็นการตอกย้ำการมีอยู่ของตัวเขาเอง เขาจะรู้สึกถูกเติมเต็มครับ บทเรียนที่ สอง slowly ทำทุกสิ่งให้ช้าลง ในความหมายของอิคิไกครับ หลายครั้งที่เขาจะสาธยายว่าคุณจะต้องดำเนินชีวิตไปอย่างช้าๆ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบ แน่นอนว่าคุณสามารถไปได้ไกลเมื่อคุณทิ้งความรู้สึกของความเร่งด่วนไว้ข้างหลัง หลังจากนั้นคุณจะมีชีวิตและเวลาที่ใช้จะมีความหมายแบบใหม่ขึ้นมา ครั้งหนึ่งอับราฮัมลินคอล์นเขาก็ยังได้กล่าวไว้ว่า I walk slowly but I never walk backward เขาเป็นคนเดินช้า แต่เขาจะไม่มีวันเดินถอยหลัง ในบางครั้งเราก็จำเป็นต้องหายใจลึกและปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คุณอาจจะค่อยๆก้าวทีละขั้น จนสุดท้าย คุณจะพบว่าตัวเองได้เดินทางมาถึงที่หมายโดยไม่รู้ตัว บางครั้งความเร่งรีบอาจได้ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องเร่งรีบไปเสียทุกอย่าง เป้าหมายทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นในเร็ววัน แต่ในบางครั้งความเร่งรีบเหล่านั้นเอง อาจทำให้คุณภาพชีวิตและจิตวิญญาณของคุณ ถูกลดคุณภาพลงครับ บทเรียนที่ สาม Don't fill your stomach อย่าทานอิ่มจนเกินไป จากที่ผมได้อ่านหนังสือเรื่องของอิคิไกครับ จริงๆเขาพูดถึงเรื่องการกินไว้เยอะมากๆ เพราะต้องยอมรับเลยว่าชีวิตของเราก็ขึ้นตรงกับการรับประทานอาหารเยอะมากๆ คนญี่ปุ่นที่ใช้อิคิไกในการดำเนินชีวิตครับ เขาจะมีแนวคิดหนึ่งที่ชื่อว่าฮาระทาจิบุ แปลว่าทานจนอิ่มเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พวกเขาเชื่อว่าการทานจนอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ชีวิตของพวกเขาอยู่ได้ยืนยาว สิ่งที่คุณกินส่งผลต่อความรู้สึกของคุณเสมอ หากคุณผู้ฟังครับได้เริ่มควบคุมและกินอาหารเพื่อสุขภาพ คุณจะสามารถคิดได้ว่าคุณมีสุขภาพที่ดี แต่ถ้าคุณกินอิ่มเกินไปบ่อยๆ คุณก็จะมักคิดว่าคุณกินมากเกินไปหรือเปล่า คุณทำลายสุขภาพตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกแย่กับตัวเองในบางครั้งด้วย นั่นคือเหตุผลที่ผมแนะนำให้คุณกินอาหารเพื่อสุขภาพ และกินในปริมาณที่พอเหมาะ จริงๆแล้วตัวผมครับเป็นคนหนึ่งที่เข้มงวดเรื่องอาหารกับตัวเองมากๆ แต่วันไหนที่ผมเลือกอาหารดีๆให้กับตัวเอง ผมแอปชีฟคุณภาพอาหารในวันนั้น ผมมีความรู้สึกว่าวันนั้นจะเป็นวันที่สมบูรณ์แบบอย่างน่าแปลกใจครับคุณผู้ฟัง บทเรียนที่สี่ Smile ยิ้มแย้มครับ ข้อมูลจากเว็บไซต์ Walden University ในบทความ The Power of Smiling ครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า คุณจะรู้สึกดีเมื่อคุณยิ้ม การยิ้มจะเพิ่มระดับ Mood Enhancing Hormones ครับ หรือฮอร์โมนที่กระตุ้นอารมณ์ ในขณะเดียวกัน การยิ้มของคุณก็ลด Stress Enhancing Hormones เช่นกัน เป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด จากการได้เรียนรู้จากบทความ TED Talk หรือหนังสือ มีหลายบทความครับที่เขาบอกไว้ว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่จิตใจของคุณที่นำร่างกาย คุณสามารถใช้ร่างกายของคุณ ซึ่งสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า ควบคุมจิตใจของคุณได้ด้วย เราสามารถควบคุมร่างกายของเราได้ตามที่ใจเรานึก เราสามารถยิ้มได้ตั้งแต่ตอนนี้ และที่สำคัญเมื่อเรายิ้มครับ จิตใจของเราก็ยิ้มตามไปด้วย ต่อให้ตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีจริงๆ แต่หลายครั้งที่เราแกล้งทำเป็นรู้สึกดี เราอาจจะรู้สึกดีก็ได้ครับ ดังโค้ดหนึ่งที่เขาบอกไว้ว่า fake it until you make it โดยเฉพาะการควบคุมร่างกายของคุณ การยิ้มในช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้มีความสุข แต่การทำแบบนั้นครับ จะทำให้บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญเกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของคุณ แม้ว่าในชีวิตเรามักจะพบสิ่งที่ไม่แน่นอน ไม่ดีหรือไม่เหมาะสมในหลายๆ ครั้ง แต่เขาขอให้ตระหนักไว้เสมอว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ และการที่คุณอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ไม่รู้จบ นี่เป็นเสมือนสิทธิพิเศษที่คุณจะได้โอบกอดไว้ในที่สุด ผมขอยกประโยคนึงมาจากหนังสือวาบิซาบินะครับ ผมชอบประโยคนี้มากๆ Be grateful for even the tiniest of miracles because they add up to this thing called life.
ขอให้คุณได้ซาบซึ้งต่อปาฏิหาริย์แม้เพียงเล็กน้อย เพราะมันจะถูกผนวกเข้ากับสิ่งที่เรียกว่าชีวิต บทเรียนที่ ห้า ครับ Stay in shape for your next birthday ดูแลร่างกายของคุณเพื่อวันเกิดในปีหน้า จริงๆ ข้อนี้ก็แอบน่ารักนิดหนึ่งนะครับ เพราะร่างกายของคุณต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่เราได้รู้กันครับ หากคุณมี posture หากคุณสามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ดี จิตใจของคุณจะดีตามไปด้วย คุณไม่จำเป็นที่จะต้องฝึกจิตใจแล้วให้ร่างกายคุณดีตามก็ได้ คุณสามารถเริ่มฝึกฝนร่างกายตัวเองได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย ลองเริ่มต้นออกกำลังกายบ้างในทุกๆ ครั้งที่คุณมีโอกาส มันอาจจะเป็นกิจกรรมที่คุณชอบ อาจจะเป็นการวิ่ง การว่ายน้ำ หรือแม้แต่การทำงานบ้านของคุณ การที่คุณขยับในทุกๆวัน ย่อมดีกว่าการออกกำลังกายแบบหนักๆ เพียงครั้งเดียว ในชีวิตนี้เรากำลังเล่นเกมระยะยาวครับ บทเรียนที่ หก Surround yourself with friends who always think positive สร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เต็มไปด้วยเพื่อนที่คิดในแง่ดี หากคุณผู้ฟังได้เรียนถึงปรัชญาญี่ปุ่น เขาจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์กับสุขภาพเยอะมากๆ แต่หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้มากๆเลยก็คือความสัมพันธ์ที่ดีครับ เพื่อนมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณเสมอ คุณสามารถไว้วางใจพวกเขา แบ่งปัน พูดคุยถึงประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ของกันและกัน รับคำแนะนำ ที่สำคัญคุณจะได้ดื่มด่ำช่วงเวลาอันสนุกสนานด้วยกันเสมอ ผมอยากเน้นย้ำถึงความสำคัญตรงนี้ครับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เพราะถ้าคุณปราศจากมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดี คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า การคอนเน็กหากัน ความรู้สึกยินดี การต่อสู้ และความกลัวของคุณจะเป็นอย่างไร ในปัจจุบันนี้ครับ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ต้องยอมรับเลยก็คือ คนส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีความเป็นปัจเจกชนมากขึ้น เขาอาจจะชอบใช้เวลากับหน้าจอสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หรือโซเชียล medium ที่พยายามดึงดูดความสนใจของคุณอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องใช้เวลาดื่มด่ำอยู่กับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว แทนที่จะเสียเวลาไปกับโซเชียล medium เป็นส่วนใหญ่ครับ บทเรียนที่ เจ็ด Reconnect with nature เชื่อมต่อกับธรรมชาติ จริงๆ แล้วพวกเราถูกสร้างมาจากธรรมชาติ ผมเชื่อว่าใครหลายคนเข้าใจตรงนี้ดี เพราะว่าทุกๆ ส่วนของร่างกายเราครับ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปหมด ตอนนี้พวกคุณส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเมือง แต่สิ่งสำคัญคือ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติมากขึ้น เพื่อเติมเต็มพลังงานภายในร่างกาย ทุกๆ ครั้งที่คุณได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติครับ ประสาททั้งห้าของคุณ การมองเห็น การได้ยิน กลิ่น รส และการสัมผัส เป็นการฝึกสติแบบหนึ่งที่จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับธรรมชาติในปัจจุบัน เพื่อให้คุณได้สามารถฟื้นฟูร่างกาย และช่วยทำให้จิตใจของคุณครับ สงบสุข บทเรียนที่ แปด Be grateful แสดงความขอบคุณกับสิ่งต่างๆ มันคือการซาบซึ้งในสิ่งที่คุณมีครับ ทุกๆ ครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณ ในตอนนี้คุณกำลังฟังผมอยู่ ผมอยากให้คุณได้ลองขอบคุณสมาร์ทโฟน ขอบคุณโซเชียลมีเดียที่ทำให้คุณได้มาฟังสิ่งดีๆ แบบนี้ หรือแม้แต่การขอบคุณตัวคุณเอง ที่เลือกที่จะเรียนรู้ อยากที่จะหาความรู้อยากที่จะเป็นอิสระจากการเรียนรู้ ขอบคุณตัวคุณเองที่อยากที่จะเป็น best version ของตัวเอง แค่การขอบคุณในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็น แน่นอนมันทำให้คุณมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้ครับ ลองเริ่มต้นขอบคุณอากาศบริสุทธิ์และอาหารอันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆของคุณ ที่ทำให้คุณมีวันที่สดใสและมีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิตในวันนี้ บทเรียนที่ เก้า ครับ Live in the present moment มีสติอยู่กับปัจจุบัน ในข้อนี้จริงๆแล้ว เราอาจจะไม่ได้มีสติอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่ในบางครั้งคุณอาจจะต้องหยุดเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และไม่กลัวอนาคตที่จะเกิดขึ้น มันอาจจะดีกว่าที่จะมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันและทำให้ดีที่สุด คุณต้องทำให้มันคุ้มค่าที่จะจดจำในชีวิตของคุณ และบทเรียนสุดท้ายครับ บทเรียนที่ สิบ follow your ikigai ลองตามหาอิคิไกของตัวคุณครับ ผู้เขียนครับเขาบอกไว้ว่าภายในตัวคุณจะต้องมีความรู้สึกหลงไหลบางอย่าง คุณมีพรสวรรค์ คุณมี talent เฉพาะตัว คุณสามารถให้ความหมายกับชีวิตได้ในทุกๆวัน มันเป็นแรงกระตุ้นให้คุณแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดไปตลอดชีวิต หากตอนนี้ครับ คุณยังไม่พบอิคิไกของตัวเอง ไม่เป็นไรครับ ภารกิจของคุณคือการค้นหามันไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะพบมัน ไม่มีคำบัญญัติครับว่าคุณจะต้องเจออิคิไกในช่วงอายุเท่าไหร่ ตราบใดที่คุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ตราบใดที่คุณไม่หยุดที่จะค้นหา จริงๆ แล้วนั่นก็คืออิคิไกนะครับ หรือคุณผู้ฟังเองอาจจะลองมองหาใครสักคนที่มีอิคิไก ลองคิดดูว่าในชีวิตของคุณมีใครหรือเปล่าที่เขามีความหลงไหลมากกว่าคนอื่นๆ เขามีความฝันที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆ เขามีเหตุผลที่ทำให้ตื่นนอนอย่างมีเป้าหมาย แม้ว่าความหมายของอิคิไกครับจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่เพื่อให้มันใกล้เคียงมากที่สุด มันคือการค้นหาเป้าหมายในชีวิต ที่สามารถกระตุ้นครับให้คุณทำมันพร้อมกับความรู้สึกพึงพอใจและความสุขอยู่เสมอ ผมมี quote หนึ่งจากเอมานูเอลคานเขาเป็นนักปรัชญาชาวเยอรมัน ผมชอบ quote นี้นะครับ Rules for happiness: something to do, someone to love, something to hope for. หลักแห่งความสุขมีดังนี้ คุณจะมีบางสิ่งให้ทำ คุณจะมีบางคนให้รัก และคุณมีบางอย่างให้หวัง และเมื่อใดก็ตามที่คุณหาอิคิไกของตัวเองพบ คุณอาจจะมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนก็ได้ครับ นี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำเรื่องของอิคิไกมาถ่ายทอดผ่าน podcast ใน episode นี้ สำหรับผมแล้ว podcast นี้ค่อนข้างอบอุ่นครับ เพราะทุกๆครั้งที่ผมได้พูดถึงปรัชญาญี่ปุ่นเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการดื่มด่ำมันเป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเอง การค้นพบสิ่งที่เราอยากที่จะทำจริงๆ และผมเชื่อได้ว่าคุณผู้ฟังเองก็อยากที่จะหา passion ของตัวเองเจอ อยากรู้ว่าสิ่งที่คุณทำได้ดี แล้วโลกต้องการคืออะไร ผมจึงกล้าบอกได้เลยว่าอิคิไกครับ มันคือปรัชญาแห่งความสุขที่ใช้ได้ตลอดชีวิต อิคิไกมีเสน่ห์ในตัวของเขาเองมาก ซึ่งจริงๆแล้วยังมีวบิสบิกับอิคิไกที่สามารถนำมาร่วมกันได้ หากพูดถึงวบิสบิครับก็อาจจะเป็นความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตในทุกๆปัญหาในทุกๆเรื่องราวที่คุณไม่ชอบแต่มันเกิดขึ้น หากคุณโอบกอดได้ หากคุณเรียนรู้ที่จะยอมรับ มันคือวบิสบิครับ มันคือความสวยงามของความไม่สมบูรณ์แบบ และถ้าหากคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ หากอยากสนับสนุนผมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง และในวันนี้ครับทีมงาน The Library และผมเอง Lion นะครับ ขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ